สวัสดีครับผมนาวชนาทิพย์เพียงโงก ปัจจุบันเป็นผู้สอบบัญชีอิสระ และวางระบบโปรแกรม ERP ทุกคนพบกับผมในคอร์สสร้างโปรแกรมบัญชีด้วยโปรแกรม Microsoft Excel กันครับ ในคอร์สนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการสร้าง VBA เบื้องต้นที่เหมาะกับการใช้งานในด้านบัญชีนะครับ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้นะครับว่าการพัฒนาโปรแกรมทำยังไงนะครับ ตั้งแต่การ get requirement การดีไซน์ การพัฒนาโปรแกรม แล้วก็การทดสอบ ซึ่งเราจะเอาแนวคิดตรงนี้นะครับ ไปสร้างโปรแกรมบัญชีกันไม่ยากเลยนะครับ ทุกคนสามารถทำได้ คอร์สนี้เหมาะกับผู้ที่สนใจแล้วก็มีความรู้ใน Excel แล้วก็บัญชีในเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าใจในการพัฒนาหรือว่าสร้างโปรแกรมบัญชีขนาดย่อมได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปพบกันใน chapter ถัดไปกันเลยครับ